เอาเอาขายราคาอยู่มานี่ประมาณนี้เลยสามประมาณนี้ครับ เอาคันนี้ก็จบสวยอีกคันนะครับเด้อแลกเกอร์นกแก้ว นะครับขั้นตอนแต่ละขั้นตอนส่วนสิได้ รถออกมางามๆแต่ละขั้น ยากครับเห็นว่าเห็นแล้วก็งามบาดนี้ สองเค เต็มระบบตั้งแต่สีพื้นเลย สองเค ระบบแห่งชาติสองหนึ่งนะครับเด้อสีพื้นนะ สองต่อหนึ่งวันระบบสี่หนึ่ง สองเค มีสองหนึ่งกับสี่หนึ่งเด้ออย่างที่ผมเคยแจ้งหลายๆเทียนะครับ อันนี้เป็นระบบสองหนึ่งสีเป็นระบบ สองเค แลกเกอร์ก็เป็นระบบ สองเค ครับ เบิ่งเอาครับนี่ ความเงาช่ำกับประมาณนี้เลย บ่มีแต่งภาพครับ งามใสๆเห็นนะ บ่มีแต่งภาพเลย ตรงปกแน่นอนบ่ต้องห่วง อยากเฮ็ดสีก็สอบถามได้ครับอูอยู่เพชรเกษมเก้าหนึ่งซอยลุงวานอ้อมน้อยสมุทรสาครศูนย์เก้าสี่เก้าสามแปดสองหกหนึ่งสามครับ